เดินมาหาแม่ค่ะแม่ถ่ายวิดีโอค่ะเอาปล่อยมือเลย
ป้าแต๋วจะเก็บเหรอ
มาเลยค่ะ
ไอ้ลูกนั้น ไม่ที่บ้านลูกทำไอ้อะไรนะ
เดินนะคะ ไม่ต้องวิ่งค่ะเดินค่ะ ทางนี้ลูกทางนี้ทางนั้นหญ้าลูกมาทางนี้ค่ะ มาค่ะ ไม่ต้องเข้าหญ้าลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้ค่ะตรงนั้นมันหญ้าค่ะหญ้ารกเดี๋ยวมีมดมีอะไรมากัดลูกนะคะ ค่ะ เอามากลับมาหาแม่ค่ะ มามีเลี้ยวมาหาแม่ค่ะ ค่อยเดินตรงนั้นให้เดิน มาทางนี้ก่อนค่ะ ไหนเดินเรียกยายกวักมือเรียกยาย ไหนยายอยู่ไหนไปหาคุณยายค่ะกวักมือเรียกคุณยายบอกคุณยายค่ะมาหาหนูหน่อย ค่ะเดินช้าๆลูกช้าๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไม่ต้องวิ่งค่ะคนดี
ไฟเขียวอ่ะ นู่นอยู่บ้านนู้นเต็มเลยไปดูมันสวย มาเดินมาเดินมาทางนี้
เอาหายายค่ะตามยายมาค่ะ
เดินมาทางนี้ค่ะ
มา ไม่เข้าหญ้าลูกมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะลูก ไม่เข้าหญ้าค่ะลูกคนดี ไม่เข้าทางหญ้านะคะไม่เข้าหญ้าค่ะลูก เดี๋ยวมดมันกัดของแม่นะ เดี๋ยวแม่ลองพาไปเดินที่หินดู เดินดูที่กรวดดูมาค่ะ มาค่ะ ลูกเดินระวังนะ ช้าๆค่ะลูกช้าๆ ช้าๆนะลูก ตามแม่มาค่ะลูก อย่าลงหญ้าเลยลูกตามแม่มาค่ะ เดินกลับบ้านได้แล้วร้อน มาลูกมาร้อน แม่ก็ร้อนมามีก็ร้อน มาค่ะ ร้อนไหมลูก ร้อนเนาะ มาลูกมาร้อนเข้าในบ้านมาลูกมา มามีขาทางนี้ลูก ไปหาแจ็คกับโจ๊ก มอมอ หรือมอมอเห็นไหมมอมอเต็มเลย ลูกมาหาแม่ค่ะร้อนค่ะมามิ ร้อนมาเร็ว มาโจ๊กโจ๊กมาหามามิเร็ว บอกโจ๊กมาหามามิเร็ว จับหัวโจ๊กนะลูกนะจับเบาๆนะ ลูกหัวโจ๊กอ๋อไม่เอาไม่เอา